เสพพรต่ำปอกปอกพี่น้องเอ้ย ขอยคำลงแรง ฮอดเวลาเข้าครัวแต่งอาหารแลงของสองเฒ่าพี่น้องจ๋า สบายดียามค่ำเด้อพี่น้องสบายดีเบิดสุโขสุคนยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่น้องบอยคือเก่าคือเดิม คำมักคำเอ็นกับการเข้าครัวของลุงพร
สวัสดีพี่น้องยามมื้อแลง
เลย ทำไรกิน
ลาบ ลาบปลาเพี้ยพี่น้อง
<laughs> ลุงพรสิลาบเหนียวปลาเพี้ยพี่น้องปลาน้ำโขง นี่โอ้ยค่อนข้างสิมืดแหน่จักหน่อยเด้อ น้ำลาบเพิ่น ก็น้ำเพี้ยปลานั่นแหละพี่น้อง อืม น้ำต้มน้ำปลาแดกใส่ บีปลาเพี้ยปลาหั่นแหละคมอำลำอำลำมาเลยพี่น้อง แล้วก็มาลาบคนเลคนเลคนเล ตำโป๊กโป๊กไปเรื่อยๆพู
ปลาถูกพี่น้องผม
อื
เหนียวคักอะไรพุ่นนะ
ม ซื้อน้ำแม่น้องโซกแต่มื้อนั้นแหละพี่น้องแช่แข็งไว้ ก็พอดีไป
พ่อเป็นยังเอาทำนี่เป็นยังตุ้ยจนความข้าวฮักผุดเป็นยังเนาะพี่น้อง
ไปงงไปงาน ก็เลยบ่ได้เฮ็ดกินเออบ่ได้อยู่เพิ่งสิได้มาแต่งกินกับวันนี้แหละจ้ะ
มันจะคอยอยู่พี่น้องเอ้ย
มันคือใส่หลายบาดเดียวเราแท้
ตีมันไม่ยาก
ๆใจเย็นๆใจเย็นๆ
ขึ้นเองวะ ให้เย็น
แต่ข้าวตะกี้พ่อป้าบัวเฮ็ดโอ้ยแล้วใส่เทื่อละบ่วงแนะนำนี่ แล้วก็คนของเราไปเรื่อยๆ
สิพรใจร้อน <laughs> นะเบิ่งแน่บ่มีข้าวน้ำนะตีจะขึ้นเลย มันขึ้นกับสีมือได้ พี่น้องเอ้ย
สีมืออีกแล้ว
อืมสีมือร่นรั่ว
โมอีกแล้วอีลุงพร หอมเต็มจานจ้ะ ป้าบัวบอกแล้วเวลาลุงพรกับป้าบัว แต่งอยู่ครัวกินนะหอมนะมาอันดับหนึ่งจ้ะ
นะใส่ซองจองนะพุดมันให้คมเหนียวนะพุด ผู้ตีขึ้นก็ขึ้นไหนตีถึกทางตีไปทางเดียวแล้วมันตีไปสองทางเลย
โอ้ยเนาะ อืม ผู้เฮ็ดเป็นก็เฮ็ดเด้
อืม
ป้าบัวได้เฮ็ดไปได้อยากเป็นป่นไปเลยบ่อยากเป็นแบบบ่อยากเป็นลาบเหนียว
เห็นตีไปเบื้องซ้ายเลยคือเฮาเฮาตีไปเบื้องซ้ายเลยพี่น้องตี
อืม
เห็นตีเบื้องขวาคือเบื้องขวา
เอามามามา อ่ะแซ่บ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 
พอบ่
ห้อยเอาอีกเออ
ใส่เมื่อนี่บ่
มันข้นโพดเห็นว่ากะเหนียวโพด คุยคำเขาฮักเคลื่อนผู้เฒ่าเพิ่นว่ามันก็โพดอะเคยพูด เออประมาณนั้น
กินไปซองจองเลย
อืม
ลุงพรเห็ด ไม่มีอะไรยาก
จังเอาหอมลงเบิ่งบัดนี้ แซ่บได้พี่น้องลาบเหนียวปลาน้ำโขงพี่น้อง ลาบเหนียวปลาเพี้ยน้ำโขงจ้ะบ่แม่นปลาเลี้ยงในกระสัง เพิ่นก็สิเป็นรสชาติอีกแบบหนึ่งเด้อ ปลาเพิ่นปลาเพี้ยเพิ่นเลี้ยงในกระสังก็สิเป็นรสชาติอีกแบบหนึ่ง อันนี้มันเป็นปลาธรรมชาติเป็นปลาน้ำโขง
มา โอ้ น้ำน้อยโพด
เอาอีกเคยได้ยังอยู่
น้ำน้อยดีได้แค่คอยเห็ดนะ
เบิ่งให้ป้าบัวซิมก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่ามันเค็มโพดพี่น้องป้าบัวเอามือตุ้ยโลด อืม
เป็นไง
แซ่บ ใส่เบิดนะพอดีเลยนะนะ แล้วก็ใส่หอมลงไปเลย เนาะพี่น้อง ว้าว ผักในสวนงามๆเอามากินกับลาบเหนียวปลาเพียพี่น้องเอ้ยสุดยอดแล้วป้าบัวเก็บมาแล้ว เตรียมพร้อมผักจ้ะ มะเขือม่วง ผักตอบ แลดิสป้าบัวก็เอามาจ้ะวันนี้ป้าบัวจะมากินกับลาบเหนียวปลา
ว่าตอนนี้ยังเหนียวเลย
ยังกินได้อยู่พี่น้องเพราะว่า
ตุยตุยตุย
อันโตที่เพิ่นเป็นหัวยาวๆคล้ายๆแครอทนะเพิ่นเป็นหลังเพิ่นเป็นล่าสุด เพิ่นก็เลยหัวเพิ่นยังบ่แก่ แต่ที่เป็นหัวกลมๆนั่นน่ะแก่ไปเบิดแล้วจ้ะเปลี่ยนสีไปเบิดแล้ว
โอ้ เหนียวขนาด
หมายถึงแลดิสแล้วจ้ะ
ตุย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 พอเนาะ
อืม
หอมลงไป
หอมลงไป ยั่วๆจ้ะ
ไป ลงไปบาทเดียวโลก
อ่ะ
นำเลย
ยั่วๆเนาะพี่น้อง
เอานะคนเอาเนาะ
อืม
สองคนเอา
สองเถาเข้าครัว บัดกินก็สิกินซองเถาเนี่ยล่ะพี่น้องเพราะว่าน้องเบ๊เพิ่นก็บ่ได้ค่อยมักปานใดดอกแต่ว่ากินอยู่ กินอยู่แต่บ่ถึงขั้นว่ามักคืออาหารไทยๆแต่เพิ่นก็กินจ้ะ คือขั่วสุกก่อนได้พี่น้อง อืม นะ เอาหม้อมาคั่วให้ลูก ส่วนป้าบัวสิลองเบิ่งแบบว่า
อ๋อพี่น้องผู้ ผู้
ป้าบัวแบบว่าสิลองเบิ่งแบบดิบๆเบิ่งจักบาทพี่น้อง
ผู้เนื้อเพิ่นเนาะพี่น้อง
อืมอื มมาเบิ่งเอาขึ้นมาโซปลาลาบเหนียวปลาคนอ้วนตัวแท้ๆ
ผู้ โมเมนต์ชาพันปีบ่จักในสั้นมาจากลงเลยผู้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  มันบอกสนุกก้อนเฮ็ด
<laughs> นี่แหละแซ่บเนาะพี่น้องมื้อนี้ ปลาเครื่องโตได้เครื่องโคกพี่น้องลุงพรบ่ได้เฮ็ดเบิดจ่อย
พี่น้องแซ่บจนหมด
อ้าย
<laughs> เลียชากระเบือ
บ่ได้เลียเด้อลุงพรเราเฮ็ดมันอยู่บังมันจะคือเลียตกใจเบิดอืมพ่อใหญ่พรเออ มา
ไอเดียแซ่บจนเลียสากกระเบีย
<laughs> ใหญ่พร มาพี่น้องมาขอเวลาขัวลาบปลา
ใช้หม้อจะดิ
จักหน่อยหนึ่งพูนละอยู่นะอยู่หลังกระติกแดงนั่น เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อยพวก ผักก็เต็มถาด ผักจากสวนงามๆพี่น้องแลดีปะบัวเอามากินมื้อนี้ ยัง กรอบยังอ่อนอยู่จ้ะ ลาบเหนียวปลาลุงพรมีสองระบบ เลือกกินจ้ะมีทั้งสุกมีทั้งดิบไปพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันจ้ะพี่น้องจ้ะไป แซ่บๆยามมื้อแลงนำปลาบัวลุงพรเด้อพี่น้องเด้อ พูน
หมอหมอ
มาจ้ะพี่น้องมาจ้า
ดีพี่น้องมาเด้อกินแรงนำกัน
สบายดียามแลงจ้ามากินข้าวแลงนำกันพี่น้องโอ้ยสอนผัก สอนผักขอดมะเขือม่วงก็กำลังพอดีกินพี่น้อง มะเขือม่วง
น้องบิ๊กก็ยังอาบน้ำอยู่เปิดไดแอร์อยู่
กินน้ำลัง เพิ่นอาบน้ำ
ซีมึงลูกเขือม่วงแช่บบ่
แซ่บพอดีแซ่บ พอดีหน่วยละคำละคำเขือม่วง
โอ้ยังอ่อนเนาะ
อือ อือหือ สลับ ลืมเก็บพริกดิบขึ้นมานำ
ไม่ได้หันไม่อยู่ ไม่น่าโต๊ะ
แลดิส
คือมันเผาเนาะ คนอย่างนี้คือมันเผา
ยังแซ่บอยู่พี่น้อง แล้วบอกห้ามมาเรื่อง แซ่บพี่น้อง ลาบเหนียวปลา
ตุ้ยคำใหญ่ๆอืม
ตุ้ยคำใหญ่ๆนะ อาหารหลายๆก็กินบ่เบิด
เจ้าก็กินน้ำมันแล้วเมื่อคืนเบิ่งค่ะ
ผักหลายอย่างที่กินยังรส
เป็นนกนะเนาะ อืมกินหน่วยละค่ำเนาะ
มะเขือนี่อาจจะได้ขาย เพราะว่าอยู่ในตลาดก็บ่ค่อยเห็น มะเขือเปราะอันนี้นะ แต่ว่า ถั่วกับข้าวโพดนี่โอ้ยสุดยอด กะหล่ำ
ปลูกพอได้กินนะปีสิมาบ่ต้องเฮ็ดหลายบ่ต้องดิ้นรนเนาะพี่น้อง ปลูกต้องเข้าไปซื้อหมู่ ในกระลำปลูกกับข้าวหัวนะพอ เหลือกินก็แบ่งขายน้ำ ปลูกลายมันหาตลาดยากอยู่ทางลาวพี่น้องเอ้ยมันมีตลาดรองรับ
แม่
คือทางไทยมันมีตลาดเช้าตลาดแลง มันจะขายยามมื้อเช้าขายยามมื้อแลงนี่ล่ะเขาเจ้าเลยยามฮ้อนยามกินแล้วเขาเจ้าไปหาซื้ออยู่ตลาดหมด อยู่บ้านนอกนี่ห่วยมีที่ดินที่ยังอยู่ เจ้าก็ปลูกข้อยก็ปลูกก็เลยบ่ได้ขาย มันพอได้กินไผกินมัน คือเจ้าจะขายเนี่ยเจ้าต้องรู้หรอก ลูกค้าไผลูกค้ามันเด้อพี่น้องไอ้ชั่วโมงนะ
อืม มะเขือเปราะ มะเขือม่วง
ยังมัน ที่แล่นแน่นะ ตลาดเป็ดพี่น้องเด้อ เพิ่นมาซื้อเอาอยู่เฮือน ขายแหน่ แต่กี้คือกันแต่เป็ดกันเนาะเฮ้ย เลี้ยงก็บ่ได้ขายคือว่าโดนๆได้ขายเทื่อหนึ่ง
เฮ้ออิหยังก็เฮ้อเป็นพักๆบ่ได้เฮ้อตลอด
อืม มีพ่อค้าคนกลางแล้วมาซื้อ เขาเจ้าก็เพื่อจะได้ลูกค้า หาร้านใหญ่ๆแล้วก็เจ้าก็ได้ไปซื้อไปลงนั่นแหละ
อืม ค่ำมาเป็นงดลม
บ่มีลมเงียบหรอก
อืม ตอนเว้นน่ะลมตลอดเลย
แทงมื้ออื่นก็จะล่มไว้ยังไงเนี่ยเป็นยามมันจะบ่หนาว
ยามกลางคืนบ่
กลางคืนเนี่ยครับ
ใกล้สิเลือกตั้ง ยาม อืม ไม่ไม่ไม่แม่สิอิ่มปลาเลย กินแล้วจังอาบแม่ กินแล้วแล้วก็อาบน้ำแปรงฟัน นอน เนาะพี่น้อง แล้วสิอาบก่อนกินข้าว
ผักคอนนี่ก็ปลูกซำนี้พอได้กินนะพ่อ ปีหน้าให้เบิ่งปลูกหลายเนาะพี่น้อง
อืมมื้ออื่นเช็ดยำสลัดให้น้องบิ๊กกินก่อน
โอเคครับ
กินบ่ลูกแม่เช็ดให้กิน
กินแล้ว บายดีป่าลุง
เอามาให้พ่อ
กินรถคือมึงกิน
ยำมากิน
กินพอกินเพื่อได้
อืมเหรอ มะเขือก็หน่วยละคำนะ
บอกบอกพริกเลยค่ะ
น้ำพริกเนี่ยสามคำต่อหน่วย มันเผ็ด
มะเขือเปราะ มะเขือหม่องคนแซ่บไปเนาะ มาแค่มะเขือ จ้ำน้ำพริกกะปิ
กินที่ละใบลูก
อืม แซ่บแท้ กินไหมลูกกินไหม
กินรถ ให้พ่อได้กินเพื่อมันกินแต่ละคำเลย ผมกินเพื่อบางคำเลย
กินข้าวรัดค่ำ น้องบิ๊ก
หิวเนาะ
ค่ำมาแล้วบ่หิว
ใช่แล้ว
ไอ้บอยว่า วันที่หนึ่งนี่สิมาแล้ว สิมาเปิดห้าง
มันเปิดห้างใช้
จะมาเปิดห้างขายข้าวมันไก่ไอ้บอยว่า แม่บอกจะเอาไก่ไม่ใช่ไก่ตีอันน้องบิ๊กเหรอครับ
บ้าตี้เนาะพี่น้อง
อ่ะ
มีอยู่ตัวเดียวอยู่
ว่าน้องมักเลี้ยงไก่อ้ายบอก สิเช่าเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพแล้วสิมาเปิดห้างขายข้าวมันไก่อ้ายว่า <laughs>
คักแน่บ่
ใครมันกินปลาไปเยอะ
ไปพริกนะ พริกพริก
เอาเลยน้ำกินน้ำเย็นอยู่
ผักหลายปลาบัวก็จะสิหยิบกินอันใดเอาโลด ตัวได้ก็อยาก ถั่วกับทั้งกรอบทั้งหวานพี่น้อง อืม
หนังปลาแซลมอน
ปิ้งหนังปลา มีความปิ้งหนังปลา
ฮอต <laughs> หนังปลาฮอต มันกรอบ
กรอบนะ
ต้มถั่วดำเป็นหวานถั่วดำไอ้ขัดตู้แช่ขายเอาก่อนขายนั่นขายมากไม่ได้ขายในไม่นอกไม่นอก
<laughs> ยังไม่ได้กินได้มันกลัวผูกเอาไหม
กินเนี่ย
แปรรูปเป็นนั้น หวานถั่วดำบอก
อืมหวานถั่วดำเป็นหวานเย็น
อืม
ไอเดียลุงพรแจ๋วไหม
เฮ็ดไม่เหมือนกันไหม
คือไอกินเหมือนกันสวยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ย อืม ถั่วดำเนี่ยตัวนี้ พอมากิน
เฮ็ดได้ไหมครับ
ฮะไปบัวเบิ้งหังทุกเฮ้ยเฮ้ย
ต้มเป็นแล้วต้มหวานอย่างเนาะกะทิน้ำตาล มีใบเตยใบเตยใส่ว่าแซ่บ อำลาป้าจากแล้วจ้ะพี่น้องอิ่มแล้วจ้ะ ป้ากินเก่งกันดิมื้อนี้
กินกิน
สองเท่า แซ่บลาบป่า พบกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณทุกการติดตาม ฝากเบิ้งโฆษณาให้สองเถ่าในเด้อพี่น้องไปละจ้า
ขอบคุณยอมรับปันดี สบายพี่น้อง
บายดีป้าลูก
สบายดี
ไป
จัดไปน้องบี